ป้าอ้นเลือกอันใหญ่ๆ ตรงนี้ใหญ่มากแต่มีสงสัยกวางกินนะคะ อุ้ยดูค่ะ ใหญ่มาก สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นอีกวันนะคะ ที่ป้าอ้นมาเดินป่าไหนไหนก็มาเดินป่าแล้วป้าอ้นก็ออกมาหาเห็ดเหมือนเดิมนะคะ แต่ตอนนี้ป้าอ้นก็เจอแล้วค่ะทุกคน เห็ดดำค่ะ ไปดูด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ เต็มเลยค่ะ โอ้ย สุดยอดของธรรมชาติให้มานะคะ แนวยาวค่ะ เดี๋ยวป้าอ้นขอเก็บเลยนะคะ อ้าวหลุดสีสวยค่ะ ดอกใหญ่มากค่ะ ตรงนี้ ดอกนี้ค่ะ อืม เดี๋ยวมาดูตรงนี้ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวลองดึงดูก่อนว่าดึงง่ายไหม โอ้ยดึงง่ายค่ะ ไม่งั้นก็จะตัดเอา สวยมาก เอาโอ้ยป้าอ้นสั่น เจอมันเยอะ อันนี้ อันนี้ครั้งแรกนะคะ ที่ป้าอ้นเห็นนะคะ เอาตัดว่าได้ สวยงามจ้ะ ป้าอ้นเลือกอันใหญ่ๆ เหลืออีกดอกหนึ่งทางนี้ค่ะ นี่ค่ะ ป้าดูกลุ่มนี้ค่ะ เดี๋ยวดึงมาวางตรงนี้นะคะ สวยมาก เอา ค่ะ ตรงนี้สองดอก ตรงนี้ใหญ่มากแต่มีสงสัยกวางกินนะคะ อุ้ยดูค่ะ ใหญ่มาก เก็บต่อค่ะ โอ๊ย ดึงมันเถอะ ดอกใหญ่ค่ะ ทางนี้อีก เสียงนกหรือเสียงเป็ดร้องเนาะนี่เนาะ รอบนี้มีแต่ขาใหญ่ๆ ดอก ขาอวบๆดอกใหญ่ๆจริงๆนะคะ ขอน ดอกนี้ใหญ่มาก ใหญ่อีกแล้ว โอ้ยใหญ่กว่ารอบก่อนๆที่ผ่านมาเลยนะคะเนี่ย ป้าอ้นจะจำที่ได้ไหมแล้วเนี่ย ป้าอ้นเดินมุดป่ามาเฉยๆนะนี่กะว่าเดิน เล่นๆกะว่าเดินทางลัดกลับบ้าน ที่ไหนได้มาเจอเห็ดเตอ ดึงออกมาก่อนแล้วตัดขาที่หลังจ้า เหาะไหน ตรงนี้ มีอีก โอ้ยตรงนี้มีดิน อืม ขอดอกใหญ่ตรงนี้สักสามดอกหนึ่ง โอ้ย ติดกัน โอเคค่ะ แค่นี้แหละป้าอ้นกลับละ ได้แค่นี้ก็อิ่มหนึ่งแล้วนะคะ ยังเหลือเยอะแยะเลยค่ะ แต่วันนี้ป้าอ้นเก็บแค่พอทำอาหารเย็นนะคะ